สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ห้าหกหกนะครับ มีพระสวยๆยี่สิบห้ารายการมานำเสนอนะครับ ยี่สิบสาม รายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษสองรายการนะครับ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับฟังรับชมคลิปก็นี่นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับ นี่ไลน์นี้นะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ็ม โอ โอ อาร์ เอ เอ็ม สอง นะครับ ส่งไม่ตรงปก ส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหาย ผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ เริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่ห้าหกหก เลยนะครับ รายการที่หนึ่งก็เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับ เนื้อหาค่อนข้างจะจัดมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะเนื้อจัดมาก จัดเหลือกำเหลือเกินนะนี่จัดเหลือเกินนี่ เนื้อหาจัดมากเลยนะครับ เป็นพิมพ์วัดเกตนะครับ รายการที่สองก็เป็นพระวัดเกตนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็จัดจ้านนะครับ มีกระเทาะมุมบนนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาดีนะครับ รายการที่สองนะครับ รายการที่สามก็เป็นพระสมเด็จปกโพนะครับ ผมเคยได้มานะ แบบนี้เขาแย่งกันปิดเลย ผมก็ไม่รู้เป็นที่ไหน แต่ใจผมว่าเป็นหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เคยได้มาครั้งนานหนึ่งแล้วนะครับ นี่ได้มาใหม่นะครับ สภาพค่อนข้างสวยนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ รายการที่สี่เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ พระค่อนข้างบางนะครับ ซุ้มหนาฐานหนานะครับ นี่นะครับ แต่ขอบข้างค่อนข้างบางนะครับ รายการที่สี่ รายการที่ห้าเป็นพระเล็บมือนะครับ เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ เป็นหลวงปู่อ้นวัดบางจากนะครับ เล็บมือหลวงปู่อ้นวัดบางจากนะครับ นี่ รายการที่ห้า รายการที่หกเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งนะครับนี่ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยนะครับ เป็นพิมพ์โตกว่าคะแนนหนึ่งนะ ไม่ไม่ได้เล็กมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ กลางๆนะครับ รายการที่หก รายการที่เจ็ด เป็นสิงห์นะครับ สิงห์ตะกั่วขึ้นไข่แล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนค่อนข้างเก่านะครับนี่นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเก่าเลยนะครับ ตะกั่วขึ้นไข่เลยนะครับ รายการที่เจ็ด รายการที่แปดก็เคยได้มาแล้วก็ปิดบ่อยนะครับ เป็น อยู่บนม้าครับเรียกอะไรไม่รู้เรียกอินหรือเรียกอะไรนะครับหรือ เรียกไม่ถูกนะครับมีข้างล่างอีกคนหนึ่งนะครับเคยได้มา ครั้งหนึ่งแล้วนะครับปิดไปแล้วนี้ได้มาใหม่นะครับม้าเสพนางหรืออะไรสักอย่างนะครับเรียกไม่ถูกนะครับผิดถูกขออภัยนะรายการที่แปด รายการที่เก้า เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเหรียญขี่คอหรือว่าเหรียญพุทธซ้อนนะครับ เป็นชุบนิกเกิลนะครับแต่ว่าอันนี้เขียนด้านล่างว่าเป็นปี ปีหรือว่าเป็นโค้ดหรือว่าเป็นอะไรผมไม่ทราบนะครับ แต่เขาเขียนว่าเลข เลขห้าเก้านะครับ เขาเขียนว่าเลขห้าเก้านะครับ ห้าเก้าจะเขียนอยู่ตรงนี้นะครับเขียนอยู่ตรงนี้เลย เขาตอกนะครับเป็นประมาณตอกนะครับเนี่ย ตรงนี้คือเลขห้าเก้านะครับ เป็นเหรียญขี่คอนะครับเป็นหมายเลขที่เก้านะครับเลี่ยมพลาสติกมาเลยนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ หรือบางท่านเรียกว่าพุทธซ้อนนะครับหมายเลขที่สิบ เป็นพระเนื้อชินนะครับ ค่อนข้างบางนะครับเลี่ยมพลาสติก เป็นพระเนื้อชินนะครับไม่ทราบที่นะครับ เป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นง่างตัวเล็กนะครับ ง่างตาแดงเลยนะครับนี่ ตาแดงนะครับตัวเล็กหลังยันนะครับนี่ เขย่าไม่มีกิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับสูงอยู่ประมาณสัก นิ้วหนึ่งนะครับประมาณนะโดยประมาณนะครับนิ้วเศษๆนะครับนี่ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับความสูงหน้าตักก็คงจะเล็กมากๆนะครับ อยู่ประมาณเซนเดียวนะครับ ตัวขนาดเล็กเนี่ยนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่ ง่างน้อยนี่ง่างน้อย รายการที่สิบสอง เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระกุเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบจังหวัดเลยนะครับมีลาลักษณ์นะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสาม ผมดูทรงพิมพ์แล้วน่าจะเป็นวัดท่ามะปรางกุวัดสตือพิษณุโลกนะครับแต่เขา พิมพ์เขาตัดมาชิดๆนิดนึงนะครับจะไม่เป็นพิมพ์เขานอกก็ต้องเป็นวัดสตือนะครับนี่ รายการที่สิบสามนะครับรายการที่สิบสี่ เป็นพระลีลาสันนะครับเนื้อดินนะครับ เนื้อหาเก่าเลยนะครับครั้งนี้นะครับด้านหลังมีรอยนะครับนี่ ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับหมายเลขที่สิบสี่นะครับ หมายเลขที่สิบห้า เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับนี่ เนื้อเป็นสองสีเลยนะครับนี่ก้นตะไบนะครับ เนื้อจัดมากนะครับคราวนี้ค่อนข้างจะจัดเลยนะครับหมายเลขที่สิบห้า หมายเลขที่สิบหกเป็นปิดตาคุกลักนะครับ นี่นะครับด้านหลังมีฝังตะกรุดนะครับนี่นะครับ เป็นตะกรุดอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ ได้มายังไงผมไลฟ์ไปอย่างนั้นเลยนะหมายเลขที่สิบหกนะครับ หมายเลขที่สิบเจ็ด ก็เป็นพระปิดตานะครับเนื้อผง ลงรักนะครับ พิมพ์กลมๆแบบนี้ก็ไม่ทราบที่นะครับนี่ เก่าเก่านะครับนี่หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ หมายเลขที่สิบแปด ก็เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพิมพ์ สามหกเหลี่ยมนะครับ อยู่ในหกเหลี่ยมแบบนี้เลย เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับเป็นพระเนื้อผง ออกคุกลักนะครับ หมายเลขที่สิบแปดนะครับหมายเลขที่สิบเก้าก็เป็นพระปิดตานะครับพิมพ์ทรง คล้าย วัดหนองบัวนะครับ แต่ทำไมเป็นกลมๆตรงนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่เนื้อหาค่อนข้างเก่านะครับเนื้อผงคุกลักนะครับหมายเลขที่สิบเก้า หมายเลขที่ยี่สิบเป็นพระปิดตานะครับ ลงชาติลงรักพิมพ์ทรงสวยงามนะครับแกะมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ผมคาดว่าข้างในน่าจะเป็นไม้นะครับ เพราะว่าเขาเบานะครับเนี่ย ค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบามากเลยนะครับหมายเลขที่ยี่สิบนะครับแต่เก่านะครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด เป็นพระขุนแผนขี่กะโหลกนะครับเป็นที่ไหนอะไรยังไงผมไม่ทราบนะครับ เนื้อดินค่อนข้างเก่านะครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองเป็นพระศิวลีนะครับองค์เล็กนะครับเป็นเนื้อดำสนิทเลยนะครับ สันนิษฐานว่าเป็นหลวงพ่อกวยนะครับรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสามสภาพการการใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นแหวนพ่อท่านคล้ายนะครับหลวงพ่อคล้ายนะครับท้องวงนี่ขาดเลยนะครับนี่ ขาดเหลือเท่านี้เลยนะอย่างนี้ต้องเอาไปเลี่ยมพลาสติกห้อยคออย่างเดียวเลยนะครับนี่ แต่ว่าเป็นแหวนฝาบาทนะครับ ยังพออ่านออกว่าคล้ายนะครับ นี่นะครับรายการที่ยี่สิบสามครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ผมเห็นว่าแปลกตาดีนะครับได้มาเป็นหมวกนะครับ หมวกแล้วก็มีห่วงห้อย แล้วก็เขียนไว้ว่านี่สมเด็จพระนเรศวรนะครับ คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่นะครับเขียนว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับมียันนะครับเป็นหมวกนะครับรูปร่างเป็นหมวกนะครับ ความกว้างของหมวกนะครับอยู่ที่นะครับนิ้วเศษๆนะครับ เป็นทรงกลมนะครับอยู่ประมาณสามเซนหรือว่านิ้วเศษๆนะครับนี่ แต่ผมว่าแปลกดีนะครับเขาห้อยคอได้นะครับนี่ นี่เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ นี่นะครับมีวัดมีอะไรนะครับ เวียงแหงอะไรจังหวัดเชียงใหม่นะครับมียันนะครับนี่ อันนี้รายการที่ยี่สิบสี่เอาที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบห้าเป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดนี้ ผมว่าเชือกเข้ามาใส่ใหม่นะครับเป็นสี่ดอกนะครับมีเนียมสองดอกถักเชือกสีแดงสองดอกรวมเป็นสี่ดอกนี่ก็เอาสามร้อยบาทนะครับถ้าหัวเฉลี่ยเป็นดอกนี้องค์ดอกไม่ถึงร้อยบาทนะครับแต่มีความเก่านะครับ ตะกรุดนะครับทั้งสี่ดอกนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองนิ้วกว่าๆนะครับนี่ สีแดงก็ประมาณนี้นะครับสองนิ้วเศษๆมีเนียมนี่นะครับขาปิ่นโตนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองนิ้วกว่าๆเหมือนกันนะครับสองนิ้วครึ่งนะครับ เป็นตะกรุดความยาว คาดเอวได้นะครับจะรวมกันเป็นสี่ดอกนะครับนี่นี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการที่ยี่สิบห้าครบยี่สิบห้ารายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ